ป่องมาแล้วล่ะค่ะแม่แม่สแกนเก็บสิทธิ์ไว้นะคะต้องสู้ต้องสู้จึงจะ
ค่ะ ต้องสู้ถึงจะชนะ
ชนะ จะได้รวยทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะเรื่องของกำลังใจยังส่งกันอยู่นะคะส่งให้พ่อแม่พี่น้องรั้วของชาติเนี่ยก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็ยังเคร่งเครียดกันอยู่นะคะ
อืม อืม จริงค่ะ
คือล่าสุดเนี่ยค่ะเราก็ไปเจอหนึ่งหนุ่มนะคะหนุ่มพ้อยชลวิทย์
อืม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไปทำรายการกับพี่มดดำนะไปที่สุรินทร์
ค่ะ อืมอืม
แล้วคือตอนนั้นน่ะคือเขาว่าจะไปช่วยด้วยแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้ไปเขาติดถ่ายรายการแต่ว่าพี่อ้ำเนี่ยเขาปลีกตัวไปก่อนนะคะแล้วก็ไปเจอพี่ทหารก่อนนะคะพ้อยเปิดใจนะคะเล่าให้เราฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยใจเนี่ยอยากจะไปด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าวันนั้นไปไม่ได้จริงๆก็เลยส่งของฝากผ่านพี่อั้มอธิชาติไปซึ่งจากการที่คุณพ้อยได้ไปที่จังหวัดสุรินทร์ครั้งแรกเนี่ยพ้อยบอกว่าประทับใจในศิลปะวัฒนธรรมปราสาทต่างๆมันมีมากมายเต็มไปหมดนะคะ
ค่ะ เอ้า อืม อ๋อ อืม อืม เออมันสวยงาม อืม
หากมีโอกาสครั้งหน้านะคะที่มดพี่มดดำจะไปสุรินทร์อีกเขาบอกติดอกติดใจอยู่
ติดใจโอ้ยของ
อ่าอยากไปอีก
สุรินทร์มีแต่ของถึงมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่ใช่ ก็พี่มดดำกับคุณพ้อยเนี่ยค่ะก็จะไปให้กำลังใจพี่น้องทหารถึงที่เลยค่ะและอยากเชิญชวนคนไทยค่ะตอนนี้ก็ไปเที่ยวได้นะคะไปถ่ายรูปนะคะ
อืม ค่ะ
จะได้เช็คอินกันบ่อยๆ digital footprint เนาะอ๋อฟังเสียงหน่อยค่ะ
เออ จริงๆ ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเราอยากให้กำลังใจพี่ๆเพราะว่า เราเคยเรียนแค่เราเรียนรอดอเรารู้สึกว่าเหนื่อยมากนะแล้วของเขาเขาเขาต้องแบบอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์จริงคราวที่แล้วที่ไปอ่ะมันอยู่ในช่วงกำลังมาคูเขากำลังประประกาศปิดด่านพอดีก็เลยไม่ได้ไม่ได้ข้ามไปตรงนั้นแต่พี่อ้ำพี่อ้ำเขาก็ ฝ่าฟันไปเลยถ้ามีโอกาสได้กลับมาสุรินทร์อีกครั้งหนึ่งก็คือถ้าเหตุการณ์มันยังไม่ยุติก็จะเข้าไปช่วยตรงนั้นด้วยพอเราปิดด่านปิดอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นน่ะมันมันเศรษฐกิจมันเบาลงพี่มดแกก็เลยอยากรู้สึกอยากแบบให้คนไปทำบุญที่นั่นเยอะๆให้แบบคนไปจับจ่ายใช้สอยที่นั่นเยอะๆแล้วมันเป็นเมืองที่สวยมาก
อันนี้เห็นด้วยนะคะก็ไปเที่ยวกันได้ค่ะวันหยุดยาวพรุ่งนี้เนาะเสาร์อาทิตย์นะคะไปกันแล้วก็ไปถ่ายรูปเสร็จปุ๊บให้กำลังใจพี่น้องทหารกันต่อได้เลย
ค่ะ ใช่ อืม เช็คอินด้วยนะคะเพราะว่าสวยงามมากเลยปราสาทของเรานะคะอ่ะคุณผู้ชม
อืม จริงค่ะ